เลื่อยไร้สาย XTITAN 12 นิ้ว Brushless Chainsaw ที่สามารถตัดแต่งกิ่งและทำสวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเลื่อยไร้สายไว้ใช้งานที่บ้านค่ะ XTITAN 12 นิ้ว ไร้สายเลื่อยไฟฟ้า Brushless Chainsaw 2888 VF ด้วยความสามารถที่สูงขึ้นและมีประสิทธิภาพ สามารถใช้งานได้ทั้งในระดับ DIY และมืออาชีพ มีคุณสมบัติที่ทำให้ตัดราบรื่นและเร็วขึ้น มีการออกแบบที่สมบูรณ์แบบเพื่อความสะดวกในการใช้งาน และมีประสิทธิภาพ การตัดท่อนไม้ที่ดี มาพร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมยาวนานและเครื่องชาร์จที่ใช้งานง่าย สินค้ามีประกันซัพพลายเออร์ 12 เดือน และมีคำแนะนำการติดตั้งที่ง่ายดายเพื่อความสะดวกในการใช้งาน สรุปแล้วนะคะทำให้การตัดไม้เป็นเรื่องง่ายด้วยเลื่อยไร้สาย XTITAN 12 นิ้ว Brushless Chainsaw 2888 VF ที่มีแบตเตอรี่ลิเธียมที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพการตัดที่สูง พกพาสะดวกและใช้งานง่าย ด้วยคุณสมบัติที่มีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการตัดแต่งกิ่งผลไม้และใช้งานทั่วไปค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณค่ะ